เอา มาเลยครับ ไปที่เลื่อนผ่านมาเจอโนนี้แล้ว หนูนี้สิพามากินข้าว วันนี้ได้อิหยังมาเนี่ย แหม วันนี้เป็นวันสันวันดีนะครับเด้อ เดือนหนึ่งสิเปลี่ยนกะทีหนึ่งกะพอดีเลย เอ๊ะ อยากกินครับ ทำไมพี่น้อง มา กินข้าวนำกันนะครับ อืม ไผที่ปัดมาเจอคลิปผมแล้วก็ เฮ็ดอิหยังอยู่ก็ ถ้า ถ้ายังบ่ได้กินข้าวก็ มากินนำกันนะครับ แซ่บๆ ข้าวเหนียวครับ อืม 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 พี่น้องเคยเป็นบ่เวลาหิวข้าวจัดจัด เวลากินข้าวไปมันสิส้มครับ อื้อ เวลากินไปคำหนึ่งรู้สึกว่า อื้อ มันคือแซ่บแท้วะ แม่นบ่ครับ เคยเป็นคือผมบ่ เวลาหิวข้าว อืม เสือร้องไห้ อืม ตกดินกินได้ ตกหายอดกิน อืม อันนี้ผมกินเสร็จแล้วผมก็ น่าสิกินบ่เบิดดอก น่าสิไปนอน ตื่นขึ้นมาก็ กินต่อแล้วก็ ไปเฮ็ดงานเนาะครับ เข้ากะดึกแล้ว ของผมนี่เดือนหนึ่งสิเปลี่ยนอยู่ครั้งหนึ่ง ก็แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นสิเปลี่ยนให้ช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่เพิ่นอำเภอใจเพิ่น เอ่อ ก็อารมณ์ดีก็เปลี่ยนไวแหน่ วันไหนก็หน้ายุ่งยุ่งก็สิเปลี่ยนยากแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะงานยังบ่ได้แผน ยังขายบ่ทันครับ ลูกน้องก็ตากูบตาเขียวกันเบิดแล้ว <laughs> อ่ะ ฝากไว้อ่ะครับ ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวก็เจอกันอีกคลิปหน้า สวัสดีครับ